คือยังไงครับพี่
มึงกดมั่วไงมันเลยบั๊กไง
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
กดมั่วคือยังไงครับ
กดมั่วคือมึงไม่เป็นอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะ
เกมมั่วทรงอะน้อง
ไม่ใช่ครับพี่เขาบอกตัวผมบักครับพี่
ไม่บอกตัวเองเหม็นไม่ได้บอกตัวเองบั๊ก
<laughs> ผมว่าเราข้ามเรื่องนี้กันไปนานแล้วนะครับพี่เอาแล้วนะ
เฮ้ยสาวสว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 ย
มียูเทิร์นนะ
อะไร
อุ้ยสวัสดีครับ ฮัลโหล
ค่ะว่า
อุ้ย ชื่ออะไรครับ ถามได้ไหมเอ่ย
ไม่บอก
อ้าว บอกหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ชื่ออะไรครับ
โซน่า
หืม ชื่ออะไรนะ
โซน่า
โซน่า โอเคครับ เพื่อพารถไหมครับพาก่อนไหมครับ
เข้าก่อนก็ได้ค่ะ
เอ๊ะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่หมดแล้วนะ
บ๊ายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บ๊ายบายดิปซี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลาล่า บ๊ายบายโพ
จ้าเอ๋
จ๊ะเอ๋
จ้าเอ๋มาแล้ว
เล่นกันต่อนะ
ต่อเลย
เล่นกันต่อเถอะ
อย่าดื้อสิจ๊ะหมดเวลาแล้วนะ
ไม่หรอก
บ๊ายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บ๊ายบายดิปซี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลาล่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโพ
บ๊ายบาย ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลา บ๊ายบาย
อืม
บายบาย
บ๊ายบาย
อุ้ย
ด่ากัน
อยู่ไหม ไม่อยู่แล้วปะ อุ้ยยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
ฮัลโหลครับ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยฮัลโหลครับ
เออทำอะไรครับ ร้องเพลงเหรอ
ยืนร้องเพลงให้เพื่อนฟังใช่
เฮ้ยอ้าวไหนผมไม่ร้องเพลงไงครับ
ไม่เพื่อนอันนี้ร้องกันอยู่ทุกคนร้องก็เลยร้องด้วย
อ้าวไหนบอกเป็นคนไม่ร้องเพลงไม่ใช่เหรอครับ
ก็ร้องได้ นิดหน่อย เพื่อนขอ
อืมมาแล้วสรุปคิดได้หรือยังครับ
หืม
คิดได้หรือยัง
เห็นว่า
คิดว่าอ้าว
อยากเป็นอะไรอะนะ
ใช่ครับอยากเป็นอะไรครับ อืม
พูดได้เหรอ เดี๋ยวก็บอกว่า no พูดไม่ได้ อืม
อะไรนะครับ
ก็อยากเป็น
อยากเป็นอะไรครับ
พี่อยากเป็นไหมล่ะ อยากเป็นคนนั้นอะ คนที่พี่
อะไรนะครับอ้าว
ฮัลโหลค่ะ
อย่างอะไรนะครับพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
อยากเป็นคนนั้น
จะเป็นคนไหนครับคนไหน
คนที่ คนนั้นอะ
คนไหนครับ
ก็ พูดไม่ได้
<laughs>
อยากเป็น
อะไรนะครับ
แฟนอะ
<laughs>
ก็คุยกันอยู่ไง แล้วก็ แล้วแต่ ไม่ อยากเป็นแต่ว่า ก็ไม่ได้ไอ้นี่ แค่อยู่ตอนนี้ก็มีความสุขดี
อะไรนะครับไม่ได้ยินเลยนะพูดอะไรนะ
ได้ยินไหม
พูดว่าอะไรนะ
บอกว่า
อยากเป็นอะไรนะ
อยากเป็นแฟน
<laughs>
แต่ว่าไม่เป็นไร
คืออะไรครับแฟนคืออะไร
แฟนคือคนนั้นน่ะ
คนไหนครับ
คนที่ พี่ ง่าย
อืม
<laughs> ก็คน ไม่รู้อยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่พี่อยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะ คนที่
อืม
ก็อยากมีสถานะบ้าง
อืม จะมีสถานะ
ก็ แต่ก็โอเคนะพี่สบายใจแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิคืออะไร ก็พี่สบายใจแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ไป เรื่อยๆดีกว่า แบบถ้าพี่สบายใจแบบไหนก็ทำแบบนั้น
อืม ได้ใช่ไหมครับ
คือแบบ ก็ได้แต่หนูไม่รู้อ่ะพอพี่ถามว่าหนูอยากเป็นอะไรหนูก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่า หนู ไม่ได้ คิดถึง
อืม
แบบ
เอ้า คิดไม่คิดถึงแล้วเหรอครับแย่จัง
ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้คิดถึงพี่ก็คิดถึงพี่คิดถึงพี่แต่หนูหมายถึงว่า
โอ้เสียดาย เสียดายจังแย่จัง
หนู <laughs> ฟังก่อน
แย่จังเนาะ
ฟังก่อน ฟังก่อน ไม่ได้ไม่คิดถึงพี่หนูหมายถึงว่าหนูไม่ได้คิดถึงว่า
หมายว่าอะไรครับ
หนูไม่ได้คิดถึงว่าวันพรุ่งนี้ของเรามันจะเป็นยังไงอ่ะหนูแค่ คิดว่าวันนี้หนูกับพี่เป็นยังไง
อืมเป็นยังไงครับสรุปเป็นยังไงวันนี้เป็นยังไงครับวันนี้
ใช่ก็เลย ก็เอาข้าวให้ก็โอเคแล้วก็ทำเหมือนทุกวันได้ทำเหมือนทุกวันก็โอเคแล้ว
อืม
ใช่
อือฮึ
อือฮึ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ
โอเคครับไว้เจอกัน บ๊ายบาย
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 เจอกันนะครับ
ชอบนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ชอบนะคิดถึงด้วย
ไม่
ไปไหนคิดถึงชอบ
ไม่ไม่
ชอบมากๆเลย
ไม่ไม่
ชอบทุกวันเลย
ไม่
<laughs> ไม่อะไร ก็บอกไง ชอบทุกวัน
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life.
อืม
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my life is a damn game. Nigga really.
ตัดเองอ่ะพี่ตัดสายได้ไหม
อืม
พี่ตัดสายให้หน่อย
ร้ายนะเนี่ยแสบนะเนี่ยเฮ้ย